มีความรักละมุนบ้านมีไออุ่นจากความเข้าใจ มีรอยยิ้มให้ไว้พร้อมกำลังใจยามใครสิ้นหวัง มีคนคอยเอ็นดูบ้านเราน่าอยู่ไม่เคยเกลียดชัง ที่แห่งนี้ที่มีรักจริงจัง บ้านเราน่าอยู่ มีความรักละมุนบ้านมีไออุ่นจากความเข้าใจ มีรอยยิ้มให้ไว้พร้อมกำลังใจยามใครสิ้นหวัง มีคนคอยเอ็นดูบ้านเราน่าอยู่ไม่เคยเกลียดชัง ที่แห่งนี้ที่มีรักจริงจัง บ้านเราน่าอยู่ มีความรักละมุนบ้านมีไออุ่นจากความเข้าใจ มีรอยยิ้มให้ไว้พร้อมกำลังใจยามใครสิ้นหวัง มีคนคอยเอ็นดูบ้านเราน่าอยู่ไม่เคยเกลียดชัง ที่แห่งนี้ที่มีรักจริงจัง บ้านเราน่าอยู่
อ้าวเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะทำกิจกรรมเคลื่อนไหวกันไปแล้วในเพลงบริเวณบ้านของเรานะคะเอาวันนี้เด็กๆคะทำกิจกรรมเคลื่อนไหวกันเสร็จแล้วใครจำได้บ้างไหมเอ่ยว่าเราเรียนเรื่องอะไรกัน เราเรียนเรื่องอะไรกันสัปดาห์นี้ เรื่องบ้านสุขสันต์และวันนี้ครูจะพาเด็กๆมาเรียนเรื่องพื้นที่และบริเวณรอบๆบ้านกันนะคะเด็กๆคะใครเกินใครเคยสังเกตกันไหมเอ่ยว่าบริเวณรอบบ้านของเรามีอะไรบ้างเอ่ยบ้านของเด็กๆมีอะไรบ้างคะใครบอกคุณครูได้บ้าง อ่าคุณครูก็จะมีรั้วบ้านอ่าบ้านเด็กๆต้องมีรั้วบ้านนะคะมีต้นไม้ มีสนามหญ้า มีดอกไม้ อ่า เด็กๆคะวันนี้ครูพาเด็กๆมาเรียนรู้ว่าบริเวณบ้านของเรามีอะไรบ้างซึ่งทุกคนในครอบครัวต้องช่วยกันดูแลและรักษาความสะอาดบริเวณบ้านของเราด้วยนะคะ ให้บ้านของเราน่าอยู่แล้วก็สะอาดอ่ะวันนี้คุณครู ก็จบการเรียนกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในการดูแลรักษาบริเวณรอบบ้านนะคะอ่าวันนี้ครูจะทำให้เด็กๆทำกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ วันนี้คุณครูก็จะทำกิจกรรมพิมพ์ภาพจากวัสดุนะคะก็จะมีใบงานเด็กๆดูนะคะ แล้วก็จะมีถาดสีนะคะแล้วก็จะมีสี อ่ะแล้วก็วัสดุที่ครูจะทำในวันนี้คือ การปั้นกระดาษ แล้วก็เอามาจุ่มสีนะคะขยำนะคะเด็กๆขยำกระดาษให้ เด็กๆจะได้ใช้กล้ามเนื้อมือเล็กกล้ามเนื้อเล็กกล้ามเนื้อใหญ่ที่จะได้ให้แข็งแรงนะคะเด็กๆก็นำกระดาษ มาจุ่มลงในสีนะคะเด็กๆดูนะคะ เด็กๆชอบสีอะไรคะถ้าเด็กๆชอบสี เหลืองเด็กๆก็จุ่มลงไปทำเป็น ตามจินตนาการของเด็กๆว่าจะทำอะไรนะคะเดี๋ยวคุณครูจะ ให้ดูนะคะ คุณครูอยากได้สีเขียวครูก็จะเอาสีเขียว อ่าคุณครูอยากได้สีแดง ก็จะทำเป็น อ่าใบงานคุณครูก็เสร็จแล้วนะคะอ่าเด็กๆเห็นไหมเอ่ยว่า ทำใบงานแล้วเด็กๆก็ให้ผู้ปกครองเขียนจินตนาการว่าเด็กๆจุ่มกระดาษลงไป ทำเป็นรูปอะไรนะคะแล้วก็เขียนชื่อมาให้คุณครูแล้วก็นำมาส่งคุณครูนะคะอ่าสัปดาห์สัปดาห์นี้คุณครูจ้อยก็พาเด็กๆมาเรียน สัปดาห์สุดท้ายวันนี้วันศุกร์นะคะวันจันทร์หน้าเราก็มาพบกันใหม่นะคะในสัปดาห์ต่อไปวันนี้คุณครูจ้อยลาเด็กๆไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ